ดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูกุหลาบในแต่ละแบบกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ของเราก็มีอยู่ สาม ช่องทางก็คือแฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านนะคะ แล้วก็ โรสแลนด์การ์เด้นนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้ที่เพื่อนๆรับชมกันอยู่นะคะ ค่ะเราก็เข้าเรื่องกันเลยละกันนะคะ ก็คือปกติแล้วกุหลาบนะคะ ก็จะมีหลายประเภทด้วยกันนะคะ แล้วก็การฟื้นฟูเนี่ยในแต่ละแบบก็อาจจะแตกต่างกันไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าผลที่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับสภาพต้นนะคะ ว่ามีความแข็งแรงมากแค่ไหนนะคะ ถ้าเป็นต้นที่อายุเยอะๆค่ะ ก็จะฟื้นฟูได้เร็วกว่านะคะ แล้วก็ต้นที่มีใบเยอะๆกับต้นที่มีใบน้อยๆเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ย ต้นที่มีใบเยอะจะฟื้นฟูได้ง่ายกว่านะคะ ส่วนต้นที่มีรากมากๆเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ที่เขาจะฟื้นตัวได้ไวนะคะ อันนี้เป็นภาพของกุหลาบที่เป็นโรคเชื้อรานะคะ แล้วก็หลังจากเด็ดใบทิ้งทั้งหมดนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่เด็ดใบทิ้งแล้วเนาะ แต่ปรากฏว่าเขาลุกลามนะคะ สุดท้ายก็เลยหนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ สภาพสวนมันเลยเป็นแบบนี้ค่ะ ปกติหนึ่งจะไม่บดกุหลาบนะคะ การบดกุหลาบก็คือการเด็ดใบทิ้งของต้นกุหลาบทั้งหมดนะคะ ซึ่งมักจะใช้ในกรณีที่ใบของเขาเป็นโรคที่รุนแรงจนอาจจะลุกลามไปยังต้นอื่นๆนะคะหนึ่งเดือนที่แล้วหนึ่งก็ใช้วิธีการทั้งบวชกุหลาบแล้วก็เด็ดใบให้น้อยที่สุดนะคะสำหรับเคสเคสกรณีที่ใบมีปัญหาแบบนี้ค่ะ เป็นโรคราใบจุดนะคะ หลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนต้นกุหลาบก็ฟื้นขึ้นมานะคะ เดี๋ยววันนี้หนึ่งจะมาบอกแต่ละสายพันธุ์ให้ฟังนะคะ พันธุ์แรกนะคะก็คือคอคัสโรสนะคะ เป็นกุหลาบค่ายเดวิดออสติน หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้ว เดี๋ยวหนึ่งเอารูปให้ดูนะ นี่ค่ะ ดอกของนางจะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกสีเหลืองแล้วก็ฐานออกเป็นสีครีมครีมขาวนะคะ ออกดอกแบบดกมากค่ะ แล้วก็บ่อยด้วยนะคะ ตอนได้มาแรกๆนี่พุ่มค่อนข้างสวยทีเดียวค่ะ พอนางโดนราบุกนะคะก็เลยมีสภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็หนึ่งต้องเด็ดใบออกทั้งหมดนะคะ แต่ว่าผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็จะเริ่มมีแตกตาแบบนี้ค่ะ หลังจากครบหนึ่งเดือนก็สภาพก็เริ่มดีขึ้นนะคะ อันนี้ถือว่าโชคดีมากนะคะสำหรับกุหลาบที่เราบวชนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นเขาไม่แข็งแรงพอเนี่ยอาจจะตายได้เลยทีเดียวสำหรับพันธุ์นี้นะคะสำหรับการฟื้นตัวค่อนข้างดีอยู่นะคะ ถึงแม้จะต้นไม่ใหญ่มากนะคะ ก็คือช่วงแรกเนี่ยเขาจะออกใบเล็กๆก่อนนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เขาออกใบชุดแรกแล้วเนี่ยเขาพอเขาเริ่มได้สังเคราะห์แสงเองได้ใบเขาในชุดที่สองก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น พอผ่านไปหนึ่งเดือนก็จะสามารถแตกตาแตกยอดใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นมองเคอร์นะคะ อันนี้สภาพก็คือตอนนั้นก็โดนราบุกเหมือนกันนะคะ แล้วก็แถมโดนน้ำท่วมด้วยนะคะ ณวันนี้นะคะยังฟื้นตัวไม่เต็มร้อยนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มแตกตาแตกยอดใหม่นะคะ ถ้าเกิดเทียบกับคอคัตโรสแล้วคอคัตโรสจะไวกว่า ต่อไปก็เป็นชิโนบุนะคะ ตอนแรกนี่ดีใจมากเลยนะคะ นางแตกตาแตกยอดตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วใหญ่กว่าด้วย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใบที่เกิดออกมาค่ะ เนี่ยบางคนอาจจะดีใจว่าเออยอดเยอะ แต่ใบที่เกิดออกมามันเล็กนะคะ แล้วก็ใบซีดด้วยนะคะ ซึ่งถ้ามีอาการแบบนี้ค่ะ นั่นหมายความว่ารากเขามีปัญหานะคะ ซึ่งอาจจะรากเน่า เราจะต้องงดการให้ปุ๋ยทางดินนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เปลี่ยนดินก็คือต้องเปลี่ยนดินนะคะ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็อาจจะต้องควบคุมเรื่องน้ำ แล้วก็ให้นิกสเปรย์ แล้วก็รวมถึงลด เอ่อ อาร์ บี นะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยของ Plant Reserve นะคะ คือจริงๆแล้วหนึ่งไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ว่าที่เอามาบอกเพื่อนๆก็คือใช้แล้วได้ผลเลยอยากให้เพื่อนๆลองใช้ดูนะคะก็ตามคลิปเลยนะคะ ก็ใช้ควบคู่กับนิกสเปรย์นะคะ ช่วยให้ใบไม่เหลืองนะคะ ผลปรากฏว่าหลังจากใช้ไปประมาณสองครั้งนะคะ ใบก็เข้มขึ้นนะคะ แล้วก็มีการแตกยอดแตกตาเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากนั้นหนึ่งก็เริ่มบำรุงด้วยปุ๋ยธาตุหลักและธาตุรองนะคะ คือตอนนี้สภาพต้นเขาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ น่าจะรอดละ ต่อไปก็เข้าสูตรนี้เลยค่ะ ตามตารางนี้เลยบำรุงนะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ยอดหรือตาที่มันแตกใหม่ยืด
เราจะใช้แคลเซียมโบรอนนะคะ แล้วก็น้ำหมักปลานะคะ ในการช่วยให้เขาแตกกิ่งที่ยืดยืดนะคะ ต่อไปมาดูบัตรนอยเซตนะคะ ต้นนี้นะคะ พอดีเอาไปไว้ในที่ร่มตอนที่หลังจากเขาโดนน้ำท่วมนะคะ ตอนแรกเขาออกดอกเป็นพวงอยู่นะคะ ลักษณะดอกแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ใบเขาจะมีอาการคือซีดนะคะ สิ่งที่ใช้ก็คือตอนแรกๆนะคะ ก็จะใช้นิกสเปรย์นะคะ นิกสเปรย์อยู่ในขวดดัชมิลนะคะ แล้วก็แคลเซียมโบรอนนะคะ ตอนแรกก็จะใช้วิธีพ่นก่อนนะคะ แล้วก็มีใส่ทางดินบ้างนะคะ นิดหน่อยแต่ไม่เยอะ เพราะว่ากุหลาบที่มีปัญหาทางรากนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยน้อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ปุ๋ยมากเขาจะยิ่งปุ๋ยจะไปสะสมในดินมากขึ้นแล้วดินเค็มได้นะคะ
สำหรับการใส่ปุ๋ยนะคะ เราอาจจะมีปัญหากันว่าใส่ปุ๋ยมากหรือน้อยเกินไป วันนี้ก็เลยแนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในการวัดค่าปุ๋ยให้เพื่อนๆได้นะคะ นั่นก็คือเครื่องวัด อี ซี นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถวัดน้ำได้ด้วยนะคะ ว่ามีสารปนเปื้อนหรือเปล่า ก็เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตามขวดสูตรผสมแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราใช้หลายตัวก็จะใช้ให้ค่า อี ซี ไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ แต่เท่าที่หนึ่งลองใช้ตามสูตร ข้างขวดนะคะ ประมาณ สามสี่ อย่างก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ค่ะ ถ้า หนึ่งพัน นี้ก็คือจะแบบ ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะผสมน้ำเพิ่มอะไรประมาณเนี้ยก็ได้แล้วแต่นะคะ การวัดค่าปุ๋ยก่อนที่เราจะไปพ่นหรือเอาไปรดตามทางดินนะคะ ก็จะช่วย ลดเรื่องปัญหา ใส่ปุ๋ยเกินหรือ เอ่อใช้ปุ๋ยที่เข้มข้นเกินไปจนทำให้ใบไหม้หรือทำให้รากมีปัญหานะคะ นะคะ อันนี้นะคะหนึ่งก็ผสมไปทั้งปานิทั้งแคลเซียมโบรอนนะคะ จากนั้นก็จะเอามาพ่นทางใบนะคะ วิธีพ่นนะคะ เพื่อนๆก่อนพ่นเราจะต้อง เอ่อล้างใบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ให้ใบเปียกๆก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เข้มข้นเกินไปแล้วทำให้ใบไหม้ได้นะคะ แล้วก็จะได้ซึมผ่านทางใบได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใบแห้งเนี่ย เรามาพ่นบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะแบบเข้มข้นเกินไปจนใบไหม้ได้ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ จะเอามาลด ก็เหมือนกันค่ะ วัดแบบเดียวกันเลยนะคะ เปิดตรง on ก่อนนะคะ แล้วก็ กดโหมดนะคะ ให้ขึ้นว่า อี ซี นะคะ แล้วก็วัดค่าปุ๋ยนะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะ อันนี้สามารถใช้วัดค่าปุ๋ย ทุกอย่างที่เราเอามาลดต้นกุหลาบได้เลยนะคะ ทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยชีวภาพนะคะ ได้หมดเลย นะคะ ก็เอามาลดต้นกุหลาบนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราลดไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ยังไม่เกิดเห็นผลอะไร เวลาเราทำแบบนี้ค่ะ วัดค่าปุ๋ยเราก็ควรจะจดบันทึกไว้ด้วยนะคะ จะได้เห็นว่า ค่าไหนที่เหมาะกับกุหลาบที่บ้านเรานะคะ ค่าที่หนึ่งให้เพื่อนๆดูเนี่ยอาจจะเหมาะกับบ้านหนึ่งเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับเพื่อนๆก็ได้ลองดูนะคะ อันนี้ Summer Snow นะคะ ตอนแรกนะคะ ก็มีปัญหาเหมือนกันใบหมดเลยนะคะ ก็คือเป็นรานะคะ แล้วก็เป็น dieback ด้วยนะคะ ผ่านไปประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะคะ เขาก็แตกยอดบ้างแบบนี้นะคะ พอเขาเริ่มแตกยอดแบบนี้ ถ้าเกิดเราจะกระตุ้นให้เขา ตายืดนะคะ เราจะต้องใช้แคลเซียมโบรอน แล้วก็ใช้ น้ำหมักปลานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาทางรากอยู่ อย่าเพิ่งใช้น้ำหมักปลานะคะ ไว้ใช้ทีหลังกระตุ้นเขาอีกทีนึง แล้วก็จะต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ ที่เป็น dieback ออกให้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ เคยมีคนถามว่าถ้าเกิดว่า จะทำให้กุหลาบเลื้อยหรือกุหลาบพุ่มสูงเนี่ย กลายเป็นกุหลาบพุ่มทำยังไง ก็แบบนี้ค่ะ ง่ายๆ ตัดตรงกิ่งกระโดงให้สั้นๆไปเลยนะคะ ค่ะ พอเขาแตกตาใหม่ขึ้นมายืดออกมา มันก็จะเป็นพุ่มเล็กๆ แบบนี้เลยค่ะ เป็นไงคะ เล็กสมใจเลยไหมคะ ถ้าเกิดใครมีพื้นที่น้อยแต่อยากปลูกพวก Summer Snow นะคะ ก็ตัดไปเลยค่ะกิ่งกระโดงนะคะ นางเวลานางแตกตาใหม่ก็จะไม่ไม่ยาวมากนะคะ อันนี้ก็เป็น Spirit of Freedom นะคะ หลังจากเด็ดใบออก Spirit of Freedom ที่โดนราเนี่ย เขาโดนไม่หนักมากนะคะ หนึ่งเด็ดใบออกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ เหลือไว้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใบ ก็คือเราพยายามเหลือใบไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ สุดผลสุดท้ายประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ เขาก็จะเริ่มแตกใบมาใหม่ แต่ใบที่เกิดมาใหม่เนี่ยก็ยังไม่ใหญ่นะคะ ชุดแรก แต่ก็พอไหวอยู่ค่ะ อยู่กลางๆ พอผ่านไปสักประมาณ สี่ สัปดาห์นะคะ ใบเขาก็เยอะแบบนี้แล้วก็มาพร้อมดอกเลยนะคะ ทุกกิ่งที่แตกยืดออกมานะคะ เนี่ยแหละค่ะ ความสำคัญของการเก็บใบไว้ก็คือส่งผลอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเขาระบบรากไม่ได้มีปัญหา แล้วก็มีใบเก่าอยู่ การฟื้นฟูต้นกุหลาบที่มีโรคหรือเป็นโรคนะคะ ต่างๆ ไม่ว่าโรค ทางใบหรือทางรากนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแข็งแรงอยู่แล้วก็จะดีค่ะ แล้วก็สายพันธุ์เขาก็มีผลเหมือนกันนะคะ Spirit of Freedom ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ฟื้นตัวค่อนข้างไวและดีมากค่ะ แล้วก็เป็นข้อดีของกุหลาบต้นใหญ่ๆนะคะ อันนี้หนึ่งซื้อมาประมาณ สี่ร้อย บาทนะคะ ตอนนี้ก็ขายได้หลายบาทแล้วล่ะ ถ้าเกิดจะคิดเป็นมูลค่านะคะ เพราะค่าปุ๋ยหมดไปเยอะนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราก็เลี้ยงพุ่มเขาได้นะคะ จริงๆ ถ้าเกิดใส่ซุ้มก็ดีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพุ่มสูงมาก ต่อไปเราไปดูพันธุ์พลูมกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนที่เขา วิกฤตหนักนะคะ ใบเหลือประมาณ ไม่ถึงไม่ถึงสิบใบนะคะ พออาทิตย์แรกก็เริ่มแตกตาออกมานะคะ การแตกตาก็ค่อนข้างดีนะคะสำหรับพลูมเรื่องการฟื้นตัวค่อนข้างค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ก็แนะนำสำหรับให้มือใหม่ลองเลี้ยงเอ่อเลี้ยงดูนะคะ นี่ค่ะ พอผ่านไปประมาณสี่สัปดาห์แทนแทนแทน กิ่งกระโดงเมื่อกี้นะคะ ที่ไม่มีใบไม่มีอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ พร้อมที่จะออกดอกแล้วอย่างน้อยห้าดอกนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ สำหรับตารางใส่ปุ๋ยอันนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ผ่านเลยของ Plant Reserve นะคะสำหรับมือใหม่อย่างหนึ่งก็ใหม่ไหมห้าปี ที่แบบปลูกกุหลาบก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ปีนี้เป็นปีที่ปีทองเลยนะคะ รู้แล้วว่าใส่ปุ๋ยยังไง แล้วก็ใช้ยังไงต้องขอขอบคุณอาจารย์เรวัตเป็นอย่างมากนะคะ ของ Plant Reserve ที่คอยให้คำแนะนำนะคะ เรื่องการใส่ปุ๋ยแล้วก็ดูแลต้นกุหลาบนะคะ รวมถึงแอดโอนะคะ คนบ้ากุหลาบด้วยนะคะ ที่แนะนำเป็นอย่างดีนะคะ ทำให้ชีวิต สำหรับการปลูกกุหลาบของคนที่บ้ากุหลาบคนหนึ่งก็ ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะ ก็ราคาไม่แพงค่ะ ของหนึ่งซื้อมาในราคาประมาณ เจ็ดสิบเก้า บาทเอง ตั้งแต่มีนี้ก็คือช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นมากเลยนะคะ อันนี้ได้คำแนะนำมาจากอาจารย์เรวัตนะคะ ให้ใช้ค่ะ ขนาดต้นเก๊กฮวยยัง งามเลยนะคะ ปุ๋ยอาจารย์เรวัตรอดอกออกเต็มต้นเดี๋ยวหนึ่งจะมาเอามาให้โชว์ให้ดูเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะมีเก๊กฮวย ปลูกไว้กินเองด้วยนะคะ เป็นไงคะ ปลูกกุหลาบยากไหม หนึ่งว่าจริงๆมันไม่ยากหรอก แต่เขาค่อนข้างจุกจิกนิดนึงนะคะ ถ้าเราทำตามตารางเราก็จะได้มีแบบเหมือนทิศทางในการดูแลกุหลาบนะคะ กุหลาบของเราก็จะสวยขึ้นค่ะ
ก็ฝากไว้อีกนิดนะคะ อย่าลืมจดค่า อี ซี ไว้ดูด้วยนะคะว่าเราใส่ปริมาณไหนแล้วมีผลต่อกุหลาบเรายังไงนะคะ ค่า อี ซี นะคะก็ช่วยวัดความเข้มข้นของปุ๋ยค่ะ ถ้าเราจดไว้ดูนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราใส่มากน้อยเพียงไหนแล้วกุหลาบของเราเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ เราจะได้ปรับตัวได้ทัน แล้วก็ รู้แนวทางในการดูแลค่ะ ก็วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆปลูกกุหลาบอย่างมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้อยู่กับน้องกุหลาบที่ดอกสวยๆงามๆแบบที่หนึ่งได้เจอนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม แล้วก็ดูคลิป นี้จนจบนะคะ อีกทั้งดูโฆษณาแบบไม่ข้าม ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนมีกุหลาบสวยๆที่บ้านเยอะๆนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ